สวัสดีครับพบกับช่างลงกลึง ซี เอ็น ซี Custom Parts กันนะครับ วันนี้มาดูเทคนิคการทำงานของช่างเกี่ยวกับงานกลึง ซี เอ็น ซี นะครับ ในการตั้งความสูงของฟัน นะครับของฟันจับ ในงานของเราช่างจะใช้ หางเวอร์เนียร์ในการวัดความสูงของ ฟันจับแต่ละฟันให้มันมีความสูงเท่าๆกันนะครับบางช่างบางคนอาจจะนับเขี้ยวช่างบางคนอาจจะใช้หางเวอร์เนียร์แบบที่ช่างทำตามรูปนี้นะครับในการตั้งความสูง นะครับก็เป็นหนึ่งเทคนิคในการทำงาน แล้วก็เพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับงานของช่างเนี่ยเป็นงานเรียกว่างาน job shop นะครับมีการเปลี่ยนงาน บ่อยมากวันหนึ่งอาจจะสาม งานสี่งานซึ่งจะต้องเปลี่ยนฟันจับไปตามลักษณะของงานนะครับ ซึ่งทีมงานช่างที่ได้ทำงานกลึงเขาก็มีเทคนิคก็คือเขาจะจดนะครับ จดความสูงของหางเวอร์เนียร์นะครับสำหรับงาน diameter ต่างๆและก็สำหรับฟันต่างๆนะครับดูอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นฟันหัวปกตินะครับเขาก็จะบอกอย่างเช่นว่าถ้าจับเพลา diameter ห้าสิบห้านะครับให้ตั้งหางเวอร์เนียร์ หกจุดแปด มิลสูงกว่า ให้ฟันเนี่ยสูงกว่าหัว หัวหัวจับนะครับ ซึ่งก็มีหลายระยะแล้วก็จะมีหลายๆอันนะครับ เขาจดไว้เยอะเลยนะครับ ฟันหยาบฟันละเอียดก็เป็นงานชุดหลายๆชุดมีทั้ง ฟัน hard jaw ปกติ ฟัน จับ diameter เล็ก ฟันจับ diameter ใหญ่สำหรับงานละเอียดอะไรพวกนี้นะครับเขามีจดวันไว้หลายๆชุดนะครับเขาก็จดกันไว้นะครับว่า ถ้าจับงาน diameter นี้โดยฟันจับชุดนี้จะต้องตั้ง หางเวอร์เนียร์เนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับซึ่งก็จะทำให้การเซตงานตั้งงานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยเอามาฝากแฟนเพจกันนะครับเผื่อเอาไปใช้ในการ ประยุกต์ในการต่อยอดทำงานให้ดีขึ้นไปนะครับ เอามาฝากแบ่งปันกันครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ